โดยที่อัตราส่วนในเงินที่แบ่งกันอ่ะทุกๆสองบาท ที่มดได้รับหมีจะได้รับสามบาททุกๆสองบาทที่หมีได้รับแมวจะได้รับสามบาทอันนี้เป็นสัดส่วนนะฮะคำถามคือ เอ่อแมวกับมดได้รับค่าจ้างต่างกันเท่าไหร่ keyword อ่ะเดี๋ยวใบ้ให้หน่อยนึงแล้วที่เหลือจะได้ให้ไปคิดเองนะฮะ keyword คือเขาบอกว่าทุกๆสองบาทที่มดได้รับหมีจะได้รับสามบาทมามดกับหมี มดต่อหมีใช่ป่ะ มดได้รับสองบาท ใช่ แล้วก็หมี ทุกๆสองบาทที่หมีได้รับแมวจะได้รับสามบาทแล้วก็หมี ต่อแมว สองบาทแมวจะได้รับสามบาทโอเคป่ะ เอ้ยประโยคที่สองอ่านให้ดี สองบาทที่หมีได้รับ เสร็จแล้วเอาหมีมาเชื่อมใช่ไหมเอาหมีมาเชื่อม อ่า คิดเองใบให้เท่านี้แล้ว เอาแมวออกไปซะไปออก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  ไม่ต้องถอยแล้วรอบนี้เอาไปเลย ออกไปละ เพราะว่ามันมันคอยร้อง คอยร้องตรงหน้าประตู หมีคูณหมี ต้องทำหมีให้เป็นหกอ่ะใช่ป่ะ ใช่ตรงนี้จะกลายเป็นหก ทีนี้หมีจะเป็นหกได้ก็ต่อเมื่อตรงนี้เอาอะไรคูณ ใช่ มดก็เลยจะกลายเป็นสี่ถูกป่ะ อืมแล้วแมวแมวอะไรคูณ ใช่แมวก็จะกลายเป็นเก้าถูกป่ะ แล้วโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามจำนวนเงินที่แมวและมดได้รับต่างกัน ไหนก็แมวกับมด ห้าบาท ถูกไหม ได้รับต่างกันห้าบาท อืม แต่จริงๆเราต้องเอาอันนี้ให้เป็นเป็นทั้งหมดก่อนเพราะนั้นรวมเท่าไหร่ครับรวม รวมเท่าไหร่ฮะ อ่าใจเย็นใจเย็นรวมตัวเลขสัดส่วนนี้ก่อนรวมได้เท่าไหร่ฮะ อ่าก็คือสิบเก้าใช่ป่ะ รวมสิบเก้า ทำไมเลขไม่สวยเลย <laughs> คุณเลขผิดปะเนี่ย อ่าหกเก้าถูก ถูกแล้วเออ รวมสิบเก้านะ แปลว่าสามหมื่นแปดอะหมายถึงสิบเก้าถูกไม่ถูก อ่าเดี๋ยวครูเลื่อนขึ้นมาหน่อยจะได้มีที่นะ อุ้ยอ่ากลายเป็นเลื่อนหมดเลย ความหมายในที่นี้ก็คือ สามหมื่นแปด คือเท่ากับสิบเก้า แล้วเราถามว่า ต่างกันอยู่ห้าเนี่ย ต่างกันอยู่ห้าเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่จัดตยาง ดึงลงมา คูณตัวใกล้ก็คือคูณสามหมื่นเท่าไหร่ สามหมื่นแปดสิ หารตัวไกลตัวไกลคือ สิบเก้า จบมา คิดเลขออกแล้ว สิบเก้าหนึ่งสิบเก้า ยอ สองพัน สองพันคูณห้าเป็น จบเรียบร้อย ได้ไหมครับ ต่อหมื่นจบแล้ว มดหมีแมว สุดโค้ยใช่ป่ะ หมี เกิดอะไรขึ้นน่ะ ลุงหาย อ๋อซิไม่รู้เรื่องเหรอ อ๋อซิไม่รู้เรื่องถามได้นะ มันมีคนคุยในห้องปาร์ตี้เนี่ยคุยว่าฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ไหน ไหนไหนเพื่อนเราอ่ะ อืม